สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ดัชนีต่างพากันปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปิดบวกไปกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขานรับแรงซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้น Tesla โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ประจำไตรมาส สี่ ของสหรัฐ และตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในสัปดาห์นี้ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ปรับตัวสูงขึ้นนำโดยหุ้นกลุ่มรถยนต์และกลุ่มปลอดภัย ขณะที่ความคาดหวังเกี่ยวกับข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน ได้ช่วยหนุนบรรยากาศในการซื้อขาย โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปรับตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง เนื่องจากการประกาศล็อกดาวน์ในเมืองเซี่ยงไฮ้ ซึ่งส่งผลให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับปัญหาห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับตัวลง ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้มีรายงานว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นประกาศซื้อพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีแบบไม่จำกัดจำนวน โดยอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอายุ สิบ ปี เพิ่มขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ หก ปี และสูงกว่าเป้าหมายของ บี โอ เจ ภายใต้กรอบนโยบายการควบคุมเส้นอัตราผลตอบแทน ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว ถือเป็นการส่งสัญญาณว่า บี โอ เจ จะคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไป สวนทางกับธนาคารกลางหลักส่วนใหญ่ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง เจ็ด เปอร์เซ็นต์ หลังจีนประกาศล็อกดาวน์เมืองเซี่ยงไฮ้เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมาตรการดังกล่าวทำให้นักลงทุนกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันของจีน ซึ่งเป็นประเทศนำเข้าน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวคือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว สอง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สาม กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี และ สี่ กองทุนเปิด Principal Global Multi Asset และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ